มาจ้า พากินอาหารขันโตกนะครับทุกคนมีหมูทอด อืม ข้าวเหนียวดำ น้ำพริกมะเขือส้ม น้ำพริกมะเขือเทศอะไรทุกคน แล้วก็ ต้มจืด หัวไชเท้า อืม อร่อยนะทุกคนมามาเพื่อนๆพามากินข้าวนะครับวันนี้เนาะ พามากินขันโตกค่ะทุกคน ทำไมเราเรียกขันโตก ก็มีถ้วยน้อยๆนี่มีถ้วยเจ๊าะเจ๊แปะ มันไม่เยอะ อย่างละนิดอย่างละหน่อยกันทุกคน ถ้าถาดเดียวก็กินโชว์เนาะอันนี้มันหลายอันก็กินขันโตก กินข้าวนะครับทุกคนเนาะมา สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆของพี่ตา in Sweden วันนี้พี่ตาจะพามากินขันโตกนะครับทุกคนเนาะ ทำไมเราตั้งชื่อว่าขันโตกมันมีอย่างละถ้วยสองถ้วยประมาณนี้นะเราตักถ้วยน้อยๆกับน้ำพริกน้ำอัน ต้มจืด หมูสับหัวไชเท้า อันนี้ทอดมันกับหมูสามชั้นนะคะทุกคนเนาะ ที่น่าเห็นอยู่เนาะ น้ำพริกค่ะทุกคนน้ำพริกค่ะน้ำพริก ผักแล้วก็มี อันนี้นะครับอีเบสสลัดต้นหงต้นหอมก็มีแค่นี้แหละค่ะทุกคนเนาะ วันนี้จะกินข้าวเหนียวนะคะทุกคน เพื่อนๆพี่ๆน้องๆของพี่ตา in Sweden ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามพี่ตาด้วยนะคะ วันนี้ มาแบบ คนป่วยแต่เราไม่ได้ป่วยนะคะทุกคนเรามีอัน เรายังทำอะไรไม่เรียบร้อยทีนะเดี๋ยวพี่น้องก็จะเห็นเองนะนะทุกคนเนาะ วันนี้จะพามาจกข้าวเหนียวค่ะทุกคนอยากกินข้าวเหนียวกับน้ำพริกมาหลายวันนะทุกคน ไม่ได้กินข้าวเหนียวกับน้ำพริกมานานแล้วทุกคนเจ้าค่ะวันนี้จะพาจกข้าวเหนียวเนาะ เรานึ่งข้าวเหนียวดำค่ะทุกคนนะนี่ค่ะ กับหมูทอดเนาะเดี๋ยวขอใช้มือนะคะทุกคน แล้วเซฟพอสติ๊กไลท์ แยกแยกกันกินเดี๋ยวกินด้วยกันเดี๋ยวทะเลาะกันทุกคน มาก่อนจะกินก็ ฝากช่องพี่ตา in Sweden ด้วยนะคะพี่ตา in Sweden ด้วยนะคะทุกคนเนาะ โอ้ต้มจืดน่ากินมากเลยไม่ได้กินนานนะทุกคน เพราะว่าเราต้องทำนู่นทำนี่เยอะมากเลย อืม เดี๋ยวพี่น้องก็จะเห็นเองนะว่าพี่ตาทำอะไรเนาะ เคยลงคลิปไปก่อนหน้านู้นเนอะพี่น้องจ๋า ไปหาขุดเอาเนอะก็ว่าพี่น้อง แล้วพี่ตาลงคลิปอะไรไปมั่งเนาะ อืม ข้าวเหนียวดำไม่ค่อยมันไม่ค่อยมียางก็ไม่รู้ ข้าวเหนียวดำไม่มียาง เขาส่งมาเมืองนอกเลยยางมันหาย น้ำพริกมะเขือส้ม อืม หมูสับวุ้นเส้น อร่อย น้ำพริกมะเขือส้ม เรากินแบบขันโตก พาเพื่อนๆมากินข้าววันนี้ ไม่ได้กินโชว์พากินข้าว กินข้าวกับกินโชว์เหมือนกันไหมเหมือนไม่ไม่เหมือนกันค่ะ ถ้ากินโชว์จะมีอาหารอยู่จานเดียว อันนี้มีอาหารหลายจาน กินข้าว มีทอดมันด้วย อืม อร่อย หมูสับวุ้นเส้นพี่ๆ อืม น้ำแตกออกข้าง สามีกินข้าวชอบเคาะถ้วยเคาะจานทุกคน สามีกินข้าวชอบเคาะถ้วยเคาะจาน อืม พักนี้ไม่ค่อยแต่งตัวสักเท่าไหร่พี่น้อง มัน จะพูดยังไงดีเนาะ ลองหน้าสดๆดูซิจะสวยไหมเหมือน ช่วงนี้คลิปก็ไม่ค่อยมีคนดูเท่าไหร่พี่น้องจ๋า คนมาทำกันเยอะ แต่เราก็ไม่ว่า ต่างคนต่างหมานเนาะ แหละมันส่อง อืม อร่อย ตำทีต้องตำเยอะๆพี่น้องเราไม่มีเวลาเนาะ ทุกอย่างมันต้องสุกก่อน เดี๋ยวเราเก็บไว้นานไม่ได้ทุกคน อืมอร่อยทุกคนมาๆเพื่อนๆพี่ๆ หมูสับวุ้นเส้น วันนี้พากินขันโตกทุกคนเจ้าค่ะ ขันโตกแม่จันเดอะซีรีส์นั่นน่ะ อร่อย อืม เหมือนมันจะแก่ เดี๋ยวจะทำอะไรให้ดู เดี๋ยวใส่หน้าปก ดูของนาง อืมอืม ขนาดนั่งกินอยู่นะทุกคนท้องยังร้องอยู่ ท้องยังตีลังกากรุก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 เกิดคน แบนหลม อร่อยพี่น้องเจ้าขาม อืม กินพออิ่มนะทุกคนนะ พี่น้องเจ้าขา คลิปกินอาหารขันโตกก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็คลิปต่อๆไปนะคะจาก Pitha in Sweden ค่ะ ขอให้ทุกคนอยู่เย็นเป็นสุขอย่าเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ